ครับผมกราบสวัสดีมาพบมาพ้อกับบ่าวต้องคือเก่าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ พาพี่พาน้องมาต่อนกคือเก่านะครับเนาะ ครับผม มื้อนี้ก็เอานกใหม่มาฝึกเนาะครับออกป่าครั้งแรกจักสิเป็นจั่งใดจักสิขันบ่ขันก็มารอลุ้นรอชมนำบ่าวต้องเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่ก็เป็นสายพันธุ์ของคาบีน้อยเนาะครับเนาะนะครับ เอาเอาเอา เอา เอา ครับถึงได้ก็มารอลุ้นรอชมเนาะครับเนาะ คือบ่คือก็มาลุ้นนำกันครับน้องว่าสิฝึกง่ายบ่เนาะเนาะ สายคาบีเนาะครับเนาะ ครับผมมื้อนี้ก็พาเนี่ยครับเนาะพื้นที่เนาะครับเนาะเดินแถวบ้านพี่น้องมาฝึกนกไม้พี่น้อง ครับนี่เป็นนกไม้ อืมติดอะไรไหมเอ้าเอ้า ฮะ